ลูกชายหล่าบนฐานครับ
ลูกชายหล่า จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ที่รี่เลย
โอ้ย ลำตัวแฮงรุนแรง
โอ้ย
ลำตัวแฮงรุนแรงครับ
สุดยอด สุดยอดการเดินทางอีกแล้วครับ มารอลุ้น
โอ้ย ยาวนะ
บ่อยู่เด้นี่
บ่อยู่
โยกนี่
บ่อยู่ ข้อยสิลงแล้ว
โอ้ โยกได้แล้วนะครับผม ไหลลงมาพอประมาณบ่ไกลครับ โยกแล้วครับ รอลุ้นกันไปครับ ลูกชายหล่าราคาบ่สูงครับ เบาดี เบาดีครับผม โอ้โห สุดยอดครับ วันนี้ก็เจอ FC นะครับผม ซื้อน้ำมาให้ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณจากใจครับผม เบาดี เบาดีนะครับผม เบาและเบานะครับผม 280 ผ่านไป ปลายหางเสียบครับ โอ้ย ปลายหางเสียบครับ น่าเสียดาย 300 พอดีครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ